สวัสดีค่ะ หมอเอิ้นพิยดา Unlocking Happiness เช่นเคยนะคะ วันนี้หมอเองก็จะพาทุกคนมาเรียนรู้นะคะ ความรู้ที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถนำไปใช้ให้ตัวเองมีความสุข และสามารถที่จะใช้ศักยภาพทำงานได้อย่างเต็มที่ วันนี้เทคนิคนะคะที่หมอเองอยากจะมาเล่าให้ฟังนะคะ แล้วก็อยากจะพาพวกเราเนี่ยลองทำไปพร้อมๆกันเลย มีชื่อว่าเทคนิค Progressive Muscle Relaxation ค่ะ เทคนิคนี้นะคะก็ต้องบอกว่ามันเป็นเทคนิคหนึ่งที่ถูกคิดค้นขึ้นนะคะ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 1930 โดยแพทย์อเมริกันที่ชื่อว่าเอ็ดมันด์ จาคอบสัน เป็นเทคนิคที่จะทำให้เราเนี่ยผ่อนคลายร่างกาย และทำให้ความคิดแล้วก็จิตใจเราเนี่ยผ่อนคลายตามไปด้วย พร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเราลองมาค่อยๆทำตามกันนะคะวิธีการผ่อนคลายนะคะ เริ่มแรกเนี่ยก็จะเริ่มที่เราต้องเลือกสถานที่และเวลาที่เหมาะสมนะคะ ที่สามารถที่จะนั่งสงบๆแล้วก็ไร้สิ่งที่รบกวนได้ค่ะ เมื่อเราหาที่นั่งได้แล้วนะคะ เราก็นั่งในท่าที่สบายผ่อนคลาย แล้วก็เริ่มฝึกการหายใจกันก่อนค่ะ เราลองหายใจเข้าสัก 5 วินาที 1 2 3 4 5 หายใจออก 5 วินาที 5 4 3 2 1 ทำแบบนี้พร้อมกันสัก 3 ครั้งนะคะ 1 2 3 4 5 ออก 2 3 4 5 เข้า 2 3 4 5 ออก 2 3 4 5 เอาละค่ะ เมื่อกี้นี้เราก็เริ่มฝึกในเรื่องของการหายใจกันแล้วนะคะ คราวนี้เราเนี่ยเริ่มมารับรู้ถึงความรู้สึกในร่างกายกันค่ะ หลักการนะคะของการเกร็งกล้ามเนื้อเพื่อเราจะผ่อนคลายในแบบของ Progressive Muscle Relaxation เนี่ยเราจะต้องตั้งใจที่จะเกร็งกล้ามเนื้อค่ะ และรับรู้ความรู้สึกนั้น โดยพร้อมๆกับการเกร็งพร้อมๆกับการที่เราหายใจเข้า และหายใจออกพร้อมๆกับการผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะคะ คราวนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับร่างกายเราในช่วงจังหวะนั้นก็คือการที่ ร่างกายนะจะเหมือนกับเรากดสปริงนะเรากดสปริงเสร็จแล้วเนี่ยพอเวลาเราปล่อยนะคะสปริงมันก็จะเด้งขึ้นใช่ไหมคะงั้นระบบการไหลเวียนเลือดของเราต่ออวัยวะหรือกล้ามเนื้อที่เราเกร็งก็เช่นกันค่ะในจังหวะที่เราเกร็งกล้ามเนื้อก็เหมือนเรากดสปริงค่ะแต่พอเราผ่อนคลายเลือดที่ไปเลี้ยงบริเวณนั้นเนี่ยก็จะวิ่งเข้ามาเลี้ยงกล้ามเนื้อได้ดีมากขึ้นนะคะเหมือนกับการที่เราปล่อยสปริงนั่นเองเมื่อกี้นี้เรารับรู้ในเรื่องของการหายใจกันไปแล้วนะคะเรามาค่อยๆฝึกการเกร็งกล้ามเนื้อไปพร้อมกับการหายใจกันค่ะเริ่มแรกนะคะให้เรานั่งในท่าที่สบายแล้วก็กล้ามเนื้อนะคะที่เราจะเกร็งส่วนแรกเนี่ยก็คือบริเวณฝ่าเท้าค่ะเราค่อยๆกระดกข้อเท้าของเราขึ้นพร้อมๆกับการหายใจเข้า5วินาทีผ่อนคลายด้วยการค่อยๆเอาข้อเท้าลงพร้อมๆกับการหายใจออกอีก5วินาที เราอาจจะทำแบบนี้กับอวัยวะส่วนนี้สัก3รอบนะคะก่อนที่เราจะไปที่บริเวณต้นขา ด้านหน้าบริเวณต้นขาด้านหน้านี้เราก็จะยกขาขึ้นค่ะแล้วก็กระดกข้อเท้าขึ้น หายใจเข้าให้ได้สัก5วินาที รับรู้ถึงความเกร็งของกล้ามเนื้อบริเวณหน้าขาทั้งหมดหายใจออกรับรู้ถึงความผ่อนคลาย อาจจะเกร็งกล้ามเนื้อส่วนนี้อีกครั้งสัก3ครั้งนะคะ ก่อนที่เราจะไปบริเวณหลังขาบริเวณหลังขานะคะเราจะยกขาขึ้นแล้วเราก็กระดกข้อเท้าลงค่ะหายใจเข้ากล้ามเนื้อบริเวณหลังขาทั้งหมดก็จะตึง รับรู้ถึงความตึงพร้อมกับหายใจเข้า ค่อยๆหายใจออกพร้อมกระดก ข้อเท้ากลับมาที่เดิมให้กล้ามเนื้อด้านหลังขาทั้งหมดผ่อนคลายเราจะทำแบบนี้สัก3รอบต่อไปนะคะเราจะเกร็งกล้ามเนื้อส่วนของก้นกันนะคะเราขมิบก้นเราจะรู้สึกเกร็งพร้อมๆกับการหายใจเข้าหายใจออกค่อยๆผ่อนคลายกันขมิบก้นรู้สึกสบายผ่อนคลาย เราจะทำแบบนี้สัก3รอบก่อนที่จะไปบริเวณหลังของเรานะคะบริเวณหลังของเราให้เรายืดตัวตรงเอนหลังไปทางด้านหลังเกร็งพร้อมกับการหายใจเข้าหายใจออกค่อยๆผ่อนคลาย กล้ามเนื้อบริเวณด้านหลัง ทำแบบนี้สัก3รอบนะคะ ก่อนที่จะมาบริเวณหน้าท้องบริเวณหน้าท้องเราจะเกร็งหน้าท้องนะคะขมิบหน้าท้องเข้าพร้อมๆกับการหายใจเข้ารับรู้ถึงการเกร็ง แล้วก็หายใจออกค่อยๆผ่อนคลายกล้ามเนื้อหน้าท้องออก อาจจะทำแบบนี้สัก3รอบก่อนที่จะไปบริเวณกล้ามเนื้อบ่าซึ่งกล้ามเนื้อบริเวณบ่าเนี่ยจะค่อนข้างตึงกว่าบริเวณอื่นๆนะคะให้เรายักไหล่ขึ้นนะคะหายใจเข้า เกร็งกล้ามเนื้อบริเวณบ่าของเรา 5 วินาที แล้วก็ค่อยๆผ่อนคลาย พร้อมกับการหายใจออกทำแบบนี้สัก 3 รอบ ก่อนที่เราจะไปที่บริเวณแขนนะคะ ให้เราวางมือที่หน้าขานะกำเกร็งบริเวณหน้าแขน พร้อมกับการหายใจเข้า รับรู้ถึงความตึงของกล้ามเนื้อที่บริเวณแขน หายใจออกค่อยๆผ่อนคลายกล้ามเนื้อที่บริเวณแขน ต่อไปให้เรายกแขนขึ้นนะคะกำไว้ทำหน้ามันจะทำท่าเย่เนี่ยนะ เราให้เกร็งกำมือพร้อมกับหายใจเข้า เพื่อให้กล้ามเนื้อบริเวณต้นแขนทั้งสองข้าง เกร็ง รับรู้ถึงความเกร็งพร้อมกับหายใจเข้า ค่อยๆหายใจออก พร้อมกับผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณที่เกร็งนั้น ทำแบบนี้สัก3รอบนะคะ ก่อนที่เราจะไปที่กล้ามเนื้อส่วนสำคัญ นั่นก็คือกล้ามเนื้อบริเวณใบหน้าของเราให้เราค่อยๆเกร็งกล้ามเนื้อบริเวณใบหน้านะคะหยีตา จูปาก พร้อมๆกับหายใจเข้า รับรู้ถึงความเกร็งแล้วก็หายใจออก ผ่อนคลายสบาย พอเราเกร็งกล้ามเนื้อในทุกๆส่วนและผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายแล้ว ให้รับรู้ความรู้สึกสบายผ่อนคลายที่เกิดขึ้นตั้งแต่บริเวณหัวไปจนถึงจรดปลายเท้าของเรา เอาละค่ะ รู้สึกเป็นยังไงกันบ้างคะ เมื่อเราลองทำนะเทคนิคการผ่อนคลายนะโดยการเริ่มต้นจากร่างกายเข้าไปสู่ความรู้สึกของจิตใจกันนะคะ อย่าง Progressive Muscle Relaxation เห็นไหมว่าไม่ยากเลยใช่ไหมคะ และแถมต้นทุนก็ไม่มีด้วยนะ เราสามารถทำแบบนี้ได้ทุกที่ทุกเวลานะคะ ได้การผ่อนคลายทั้งในเรื่องของร่างกายและจิตใจไปพร้อมๆกัน เพราะเนี่ยประโยชน์ของการทำในเรื่องของ Progressive Muscle Relaxation ก็คือการลดปฏิกิริยาของร่างกายนะ ที่เกิดจากการตอบสนองต่อความเครียดแล้วก็ความวิตกกังวล เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเครียดเราวิตกกังวลเนี่ยสิ่งที่มักจะเกิดขึ้นกับร่างกายของเรานั่นก็คือการที่หัวใจเราเต้นแรงบ้างละหายใจถี่บ้างละกล้ามเนื้อตึงบ้างละงั้นวิธีการนี้ก็จะช่วยลดปฏิกิริยาเหล่านี้ได้ อันที่2เนาะเราจะพบว่าพอเวลาที่ร่างกายเราผ่อนคลายเนี่ยความคิดความรู้สึกของเราเนี่ยก็พลอยที่จะผ่อนคลายไปด้วย ซึ่งไม่ว่าจะเป็นการหายใจนะหรือการที่เราเล่นกับการเกร็งของกล้ามเนื้อและการไหลเวียนของเลือดนะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็นำมาซึ่งความรู้สึกผ่อนคลายทั้งหมดเลยนะคะ ต่อมานะคะก็คือพอเวลาที่เราผ่อนคลายได้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกายความคิดหรือจิตใจ มันจะเป็นประโยชน์เพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะรองรับความเครียดแล้วก็สิ่งกระตุ้นใหม่ๆได้มากขึ้นค่ะส่วนประโยชน์ข้อถัดไปนะคะก็คือว่ามันก็ทำให้เรานอนดีด้วยนะสำหรับคนที่มีปัญหาการนอนนะคะอาจจะมีปัญหาจากการที่เราปิดความคิดไม่ได้นะหรืออันที่สองร่างกายตึงเกินไปเพราะความเครียดเนี่ยอันนี้ก็ทำให้เรามีปัญหาเรื่องการนอนได้เช่นกันและข้อสุดท้ายนะที่สำคัญเราไม่ได้ใช้ต้นทุนอะไรเลยนะคะจากการผ่อนคลายในวิธีการแบบนี้และทำง่ายทำได้เลยทำที่ไหนก็ได้ด้วยนะหวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับพวกเราทุกคนนะคะที่สามารถเอาไปประยุกต์ใช้นะในชีวิตประจำวันได้ไม่ว่าคุณจะอยู่ในที่ทำงานหรืออยู่บ้านเองก็ตามนะต้องบอกว่ามันจะเป็นเทคนิคที่ทำให้เราเนี่ยปฐมพยาบาลทางใจตัวเองและความเครียดของเราได้เบื้องต้นในยามที่ชีวิตเราต้องตื่นมาพบกับปัญหาได้ทุกๆวันเลยนะแล้วก็อย่าลืมนะคะร่างกายเป็นของเราอารมณ์เป็นของเราความคิดก็เป็นของเราค่ะดังนั้นจะดีที่สุดนะถ้าเกิดเรากลับมาดูแลมันด้วยตัวของเราเองสำหรับวันนี้นะคะใครได้ประโยชน์ก็กด subscribe Like Share กดกระดิ่งกิ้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 งไว้ให้หมอเอิ้นด้วยนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะอ่านบทความก็สามารถเข้าไปดูได้ในเพจหมอเอิ้น Unlocking Happiness นะส่วนใครอยากจะพูดคุยก็สามารถเจอหมอเอิ้นได้ใน Clubhouse ทุกวันจันทร์ในช่วงมาระบายตอน 3 ทุ่มนะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย